สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับนภัสช่องนภัส Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นภัสก็จะมาแนะนำสินค้านะคะ ในสาขารังสิตของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ วันนี้ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจจะซื้อจักรต้องการใช้จักรนะคะ เรามีตั้งแต่ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขึ้นไปเลยนะคะ ตัวนี้โปรโมชั่นวิเศษนะคะ เครื่องเล็กจนถึง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะคะ ตัวนี้เป็นราคาท็อปเลยนะคะ ตัวนี้มีของแถมทุกรายการเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวนภัสจะพาชมสาขารังสิตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าอะไรขายกันบ้างเนาะเดี๋ยวนภัสพาทัวร์นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นโซนหน้าร้านของเรานะคะ อันนี้สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยู่ชั้นสามนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดเราขึ้นมาชั้นสาม บริเวณชั้นสามของเรานะคะ เราก็จะเจอนะคะแผนกเครื่องนอนนะคะของเราจักรเย็บผ้า janome&elna ของเราก็คือจะอยู่ติดกับบันไดเลื่อนเลยนะคะ ตัวนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ก็คือจักรของเราเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นยูนิคอร์นนะคะ ตามด้วยเป็นรุ่นนี้นะคะ ห้าศูนย์แปด นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น Elna janome นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวท็อปเลยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสินค้าด้านในกันเลยนะคะ จากอุตสาหกรรมของเราก็มีนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ตัวนี้เรามีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ สูงสุดถึง สิบ เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโซนต่างประเทศนะคะ เป็น janome นะคะ Make in Japan นะคะ ถึง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปของเราเลยนะคะ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวเรามาชมด้านในนะคะ ตอนนี้ก็จะมีสินค้าโชว์นะคะ ตัวนี้มันเป็นชุดคิดสำเร็จรูปนะคะ อุปกรณ์ตัดเย็บนะคะ อะไหล่จักรของเรานะคะ มีทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่รุ่น mechanic จนถึงรุ่นคอมพิวเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะของเราแน่นร้านมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ใยนะคะ ใยตัดเย็บกระเป๋าของเราเข้ามาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะมีตั้งแต่ สองร้อยยี่สิบ กรัมแบบมีกาวและไม่มีกาวนะคะ ตัวนี้ สองร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ ตัวนี้ราคาย่อมเยามากๆเลย ตัวนี้ของเราลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรจักรนะคะ สายหนังนะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เหลือน้อยมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ จะเป็นไหมปักนะคะ ก็สวยนะคะ กรรไกรเรามีทุกแบบทุกไซส์นะคะ ตอนนี้อุปกรณ์นะคะ ตัวนี้ ด้ายวีนัทนะคะ ของเรามีทุกสีนะคะ กระดุมนะคะ ด้ายคิ้วนะคะ หรือจะเป็นชุดคิดนะคะ ชุดคิดก็เหลือน้อยมากๆนะคะ ตอนนี้ของเราลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้ลูกค้าท่านใดสนใจเชิญได้เลยนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนชุดคิดสำเร็จรูปนะคะ ตัวนี้เราทำโชว์ไว้ให้ดูแล้วนะคะ ทุกๆแบบเลยนะคะ เราสามารถมาดูแบบกันได้นะคะ ก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ สวยสวยสวยทุกแบบเลยนะคะ เชิญชมสินค้าได้เลยนะคะ สามารถเรียนรู้ได้ที่เพจของ NAPUT channel ได้นะคะ เดี๋ยวนภัสสอนให้ค่ะ ยังไงก็ฝากนะคะ กดติดตามนะคะ เพจ NAPUT channel ด้วยนะคะ ภายในร้านของเรานะคะ เราก็จะมีสินค้ามากมายนะคะ จากของเรานะคะ มีทั้ง Elna และ Janome นะคะ สนใจรุ่นไหนนะคะ สอบถามกันมาได้เลยนะคะ นภัสยินดีให้บริการนะคะ อุปกรณ์นะคะ แน่นมากนะคะ สินค้าเราเยอะสุดๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ขาดเหลืออะไรมาได้นะคะ สายเป้นะคะ กรรไกรเรามีทุกไซส์นะคะ ไหมปักนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ กรรไกรก้ามปูนะคะ อุปกรณ์เสริมในการทำงานนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ กระดาษสร้างแบบนะคะ มีนะคะ ด้ายวีนัส ด้ายพงนะคะ เม็ดกระดุมนะคะ ชอล์กนะคะ อะไรจากด้ายคิ้วนะคะ ยางเย็บแมสนะคะนะคะ สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาจักรนะคะ ที่ราคาเบาๆ เริ่มต้นจาก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ เชิญได้ที่สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น สาม นะคะนภัสยินดีให้บริการนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำทุกๆอย่างเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพจ NAPUT channel ด้วยนะคะ ถ้านภัสว่างนภัสก็จะพยายามหาอะไรง่ายๆมาสอนทุกคนนะคะ ถ้าทุกคนต้องการให้นภัสสอนอะไรเป็นกรณีพิเศษนะคะ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนภัสว่างนภัสไปตอบให้นะคะ บางคนถามว่าอยากทำซิป ให้ให้แนะนำแบบว่าสอนซิปอย่างเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวนภัสจะสอนให้นะคะ เป็นซิปกระเป๋าซิปเจาะหุ้มหัวซิปทำให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันได้นะคะ ก็คืออย่างใครที่แบบไม่อยากดูตอนยาวๆ แบบสอนจนจบขั้นตอนเลย ใครที่อยากดูแบบว่าเฉพาะเฉพาะกิจอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนภัสสอนให้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ เพจของ NAPUT channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ วันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ